สวัสดีค่ะ มาเจอกับแอมนะคะ วันนี้แอมจะมาสอนสร้างเพจด้วยมือถือกันอย่างแบบง่ายๆเลยสำหรับมือใหม่กันนะคะ มือใหม่ที่อยากมีเพจสำหรับขายของ หรือว่าอยากมีเพจเป็นของตัวเองนะ มาเริ่มกันเลย เริ่มจากเปิด Facebook ส่วนตัวของทุกคนเลยนะคะ เปิดขึ้นมานะ มาหน้าแรก แล้วก็มาที่ขีด3ขีดด้านขวาล่างนะคะ แล้วก็ไปที่เพจของคุณตรงนี้นะ เข้ามาแล้วหน้านี้นะคะ มันจะสำหรับสร้างเพจนะคะ แอมเองก็มีอยู่หลายเพจเลยนะคะ ก็ไปกดเลยตรงสร้างนะคะ หน้านี้นะคะก็มากดตรงเริ่มต้นใช้งานค่ะ มาหน้านี้แล้วนะ มาดูเลยว่าเราจะทำเพจสำหรับอะไรนะคะ จะทำเป็นเว็บบล็อกส่วนตัวหรือเปล่า หรือว่าจะขายของ ก็เลือกตามที่เราต้องการนะคะ ก็ถ้าหากเป็นส่วนของส่วนตัวเป็นแบบพวกเว็บพวกบล็อกอะไรอย่างนี้ก็เข้าตรงนี้ได้เลยนะ หรือถ้าหากไม่เอาเราต้องการจะขายของใช่ไหม แอมแนะนำเป็นสินค้าบริการเนาะ เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะคะ พอมาตรงชื่อเพจเนาะก็ คิดนิดหนึ่งเอาชื่อที่แบบเจ๋งๆเลยนะคะ ตั้งชื่อเพจลงไปเลยนะ ของแอมนะคะ ตอนนี้แอมทำกิฟฟารีนอยู่นะ แอมก็จะขอตั้งชื่อเป็นตัวอย่างก่อนนะ เป็นกิฟฟารีนออนไลน์นะคะ by แอมละกัน ประมาณนี้ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็กดเสร็จด้านล่างขวานะคะ ต่อไปก็กดถัดไปเลย ตรงนี้นะคะสำหรับเว็บไซต์นะสำหรับใครที่มีเว็บไซต์แล้วใส่ลงไปได้เลยนะ แต่ถ้ายังไม่มีก็กดถัดไปก่อนนะคะ อันนี้นะหน้านี้สำหรับเพิ่มรูปภาพปกหรือว่าภาพโปรไฟล์นะคะ อันนี้เลือกโปรไฟล์ก่อน เป็นรูปนี้แล้วกันนะคะ เลือกแล้วกดเรียบร้อยเลย ตรงปกแอมข้ามไปก่อนนะ เพราะว่าอยากจะแต่งรูปสวยๆก่อนแล้วค่อยใส่ลงไปนะคะ โอเค อันนี้ถือว่าเสร็จประมาณนึงแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปมันจะขึ้นมาให้เราอะ ทำให้มันครบ ก็เมื่อกี้แอมข้ามรูปปกไว้ใช่ไหม เขาก็เลยมาเตือน แต่ว่าแอมก็ยังข้ามอยู่แหละ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่รอบหลังนะคะ อันนี้นะก็คือเพจของเรานะคะ เดี๋ยวเราลองดูตาม เขาเรียกว่าดูมุมมองของเพื่อนแล้วกัน คนที่มาดูเพจเราหน้าตาในเพจเราจะเป็นยังไง โอเค อันนี้คือเพจของแอมที่แอมสร้างเมื่อกี้นะคะ ประมาณนี้แหละ ไม่ยากเลย เพื่อนๆลองทำกันดู ถ้าหากสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามกันมาได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ